Okay, let's go.
คือมันพร้อมที่เป็นมะเร็งไงแหละ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่า คนกินเหล้ากินเบียร์แล้วเป็นมะเร็งตับไม่ใช่นะ คนพักผ่อนน้อยก็เป็นมะเร็งตับได้นะ พักผ่อนน้อยเนี่ยมันจะมาอันดับหนึ่งกว่า แอลกอฮอล์ด้วยแต่ที่กินแอลกอฮอล์ด้วยแล้วพักผ่อนน้อยด้วยไปกันใหญ่เลย
เพราะว่า
มันตรวจเจอเมื่อไหร่คะทราบเมื่อไหร่
ไม่ผมเป็นพันธุกรรมอยู่แล้วมันเป็นอยู่แล้ว มันเป็นอยู่แล้วมันมีไวรัสบีอยู่แล้ว
แสดงว่าคนในครอบครัวก็
เป็นต้องเป็นหมดสิเพราะมันเป็นพันธุกรรมทั้งหมดทุกคนอะ
อ่ะแล้ว
ไวรัสบี
อาการตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่หม่ำ
มันยังไม่มีอะไรมันก็แค่ไวรัสบี ไวรัสบีก็คือว่า เราจะเป็นมะเร็งครั้ง ระยะแรก
แต่อย่างนี้
ก็พักผ่อนให้เยอะงดแอลกอฮอล์พักผ่อน 8-9 ชั่วโมงขึ้นไป
น้ำหม่ำใช้คำว่ารอยเป็นมะเร็ง เหมือนไม่กลัวเหมือนเราเข้าใจหรือยัง
มันต้องเข้าใจมันด้วยแหละด้วยณวันนี้พวกอาหารการกินมันเป็นไปด้วยไง มันก็ พอเรากินอะไรที่มันแสลงเข้าไปมันก็อาจเป็นไปได้ทั้งนั้นหมดแหละเพราะเดี๋ยวนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรมั่ง มัน วิธีการกินมันก็เปลี่ยน
แล้วหมอเข้มงวดยังไงกับพี่หม่ำบ้าง
เรื่องนอนมากกว่าเรื่องนอนแอลกอฮอล์ เรื่องนอนก็นั่นแหละ ไอ้มะเร็งตับเนี่ยนอนนี่สำคัญมาก ถ้าใครนอน ทำไมคนเฒ่าคนแก่กับศิลปินนักร้องไงที่เป็นมะเร็งตับศิลปินนักร้องเขาไม่ได้กินเหล้ากินเบียร์กันนะเพราะเขาห่วงเสียงเขาไงเพียงแค่เขาพักผ่อนน้อย
ซึ่งตัวน้ำหม่ำเองก็พักผ่อนน้อยมาตลอดตั้งแต่วัยหนุ่มๆเลย
มาถึงสัก20 ปีหลังเนี่ย นี่นอนเต็มตื่น ผมนอนไม่เกิน2 ทุ่มนะ นอนไม่เกิน2 ทุ่มทุกวันนะแล้วก็ตื่นตี 4ตื่นตี 4มารอบนึง แล้วก็มาหลับอีกทีตอนตี 5กว่าๆเกือบ6 โมงแล้วถึง9 โมงมาทำงาน
ตอนนี้ต้องปรับร่างกายตัวเองยังไงไหมคะการ
มันไม่ต้องปรับมันอัตโนมัติด้วยวัยของมันด้วยไงแต่ที่จริงแล้ว2 ทุ่มเอาเลทเต็มที่เลยก็ไม่เกิน3 ทุ่มอ่ะนอนหลับแล้ว แล้วก็ตื่นที่ตี 4 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1ตี 2ตี 3ตี 4 7 ชั่วโมงแล้วนะแล้วตื่นมาทีนี้ก็ตี 5ตี 5 ครึ่งถึงจะหลับต่ออีกก็นั่งดูข่าวเช้าข่าวอะไรช่องนู้นช่องนี้ทุกๆช่องเลยอยู่เนี่ยรู้จักหมดละข่าวเช้าใครมีใครบ้างจำได้หมดเลยนี่จำแม่นนี่ก็จำแม่นจำได้หมดละช่องไหนช่องไหนจำได้หมดเลยจำได้ทุกช่องเลย
แล้วหม่ำไป check up กับคุณหมอบ้างไหม
และแอลกอฮอล์อะ
ฮะ
แอลกอฮอล์งดดื่มได้เลยไหม
ก็ต้องงดลง
งดลงแต่ไม่ได้หยุดเลย
ก็ไม่หยุดแต่ว่าก็งดลง แต่ถ้ามีงานเหมือนวันนี้ก็จะไม่ดื่ม
จะไม่แตะเลย
ถ้าถ่ายหนัง5 วันก็ไม่ดื่มอัดรายการ3 วันก็จะไม่กิน
พี่หม่ำใช้ชีวิตแบบนี้แบบที่ต้องลดแบบนี้มานานแค่ไหนแล้ว
20 ปีแล้วตั้งแต่ทำหนังเลย
อ๋อ
เพราะวิธีการมันเปลี่ยนแล้วไงเพราะเราไม่มีคาเฟ่เมื่อก่อนมันเป็นคาเฟ่มันเลิกตี 4ตี 5ไง แล้วนอนตี 5กว่าๆเกือบ6 โมงเช้าก็ตื่นบ่าย 3นี่ ทีนี้มันตีกลับมาแบบด้วยวัยของเราด้วย
ซึ่งตอนนั้นที่เรา
อย่างเรื่องแอลกอฮอล์ อย่างเรื่องแอลกอฮอล์ทำไมพี่หม่ำไม่ลองหักหรือว่าไม่อยากหักหรือเลิกเลยคะ
ค่อยๆเลิกดิ
ลดเอา
ค่อยๆเลิก ก็จาก 10 แก้วก็เหลือ 9
โอ้โห
เหลือ 9 ทีนี้ก็
เหลือห้า
เหลือ 8ทีนี้ก็เหลือ 7จะไปหักดิบแล้วก็เหลือ
ทยอยทยอยนะ
6 เหลือ 5 เหลือ 4
ตอนนี้เท่าไหร่นะ
20 ปีเหรอคะ
ตอนนี้เหลือประมาณสัก 3-4 แก้ว แก้วเท่านี้แล้ว
แล้วก็เราดื่มไวน์เราดื่มไวน์
ว่าผมไม่ค่อยถูกกับไวน์ ไม่ถูกกับไวน์ไม่ถูกกับเหล้าเลยกินไม่เป็นแต่ชอบสะสมไวน์สะสมไวน์สะสมเหล้าเต็มแล้วเป็นโกดังเลย
แต่ก็คือต้อง
คิดถึงพ่อ ไม่กินเหล้าไม่กินไวน์แต่คิดถึงพ่อสะสมเหล้าแบบ limited เลย ขวดแพงๆนั่นเลยแล้วก็สะสมไวน์มีแต่ไวน์ดีๆกินไม่เป็น
คือไม่กินเลยสะสมไว้อย่างเดียว
กินไม่เป็นสะสมไว้ไปฝากพรรคพวกฝากผู้หลักผู้ใหญ่
แล้วบางครั้งคุณหมอก็บอกว่าไอการพักผ่อนน้อยนี่แหละเป็นตัวกระตุ้นชั้นดีเลย
กระตุ้นชั้นดีเลยใครที่คิดว่าเป็นมะเร็งตับนะ ถ้าใครนอนวันละ5 ชั่วโมงนั่นแหละ ไม่เกิน 5-6 ปีถึง10 ปีเต็มที่เลยระยะที่1บาแน่
แล้วหมอก็ไปเช็คกับคุณหมอบ่อยไหมคะ
ก็ปีหนึ่งครั้งหนึ่ง2 ปีครั้งหนึ่งเขาก็ ประมาณก็ยังดีอยู่เหมือนเดิมเพราะเป็นพันธุกรรมทุกคนเลยเมียก็ติดไปด้วย
พี่หม่ำรู้ว่าเป็นไวรัสบีมานานแค่ไหน
ก็ตั้งแต่เด็กเลยดิ
ตั้งแต่เด็ก
ก็พันธุกรรมไง
มาต้องกลับ
พันธุกรรมก็ลูก7 คนก็ต้องเป็นทุกคนเพราะเมื่อก่อนมันไม่มีไอ้วัคซีน
ไม่มีภาษี
ไม่มีวัคซีนฉีด
แต่ว่าไม่มีเครียดมีแบบอะไร
ไม่
มีโอกาสหายขาด
มันไม่หาย มันมีแต่จะเริ่มถ้ามึงพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วกินเหล้าเยอะกินแอลกอฮอล์เยอะๆมันจะเพิ่ม
โอกาสที่มันจะข้ามไปเป็น
ก็อย่างนี้ที่บอกนี่ไงพักผ่อนน้อย
กี่เปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงอะ
แต่โอกาสมีน้อยใช่ไหมตอนนี้คุณหม่ำ
โอกาสมีน้อยมีน้อยถ้าเราพักผ่อนเพียงพอแล้วก็ลดแอลกอฮอล์ลงนะ
แต่ไม่ได้กินยาอะไรใช่ไหมครับ
กินสิ
อ้าวมียากิน
กินมี2 อัน อันหนึ่งที่หมอให้มาอีกอันหนึ่งก็เป็นแผนโบราณ
แต่สมัย
กระปุกแพงมาก
วัยรุ่นพี่หม่ำก็ใช้ชีวิต
ก็เป็นอยู่แล้วเป็นโรคก็เป็นแล้วดีก็ตั้งแต่เด็กกันแหละ
แต่ว่าตอนสมัยวัยรุ่นเราใช้ชีวิตแบบสุดไงพักผ่อน
แต่ถ้ายังนอนตี 4 ตี 5เหมือนเดิมป่านนี้เรียบร้อยแล้ว ระยะที่3แล้วเตรียมตัวแล้ว
พี่มดว่ายังไงบ้างคะ
มันก็เป็นไวรัสบีเหมือนกัน
ก็ต้องชวนปรับพฤติกรรมเหมือนกัน
ก็ช่วยปรับพฤติกรรม
เป็นห่วงพี่มดเป็นห่วงพี่หม่ำไหม
เราก็เป็นห่วงเขา เป็นห่วงเขาเพราะนอนตื่นชุกเช้าเราก็ต้องเอามือไปจับว่าเมียกูยังอยู่หรือเปล่า บางทีเอามือไป เอามือบางทีมันนิ่งๆนอนตั้งที่เนี่ยตั้ง8 โมงมันเอ๊ะแต่มันไม่กระดุกกระดิกว่าเอามือใส่แบบยังไม่ตาย
แล้วมีห้างเบรกๆเขาหน่อยไหมเพราะดื่ม
พี่หม่ำคะกลายเป็นว่าทุกเช้าต้องตื่นมาเช็คกันเหรอ
เปล่าถ้าเขาไม่กระดุกกระดิกเราจะรู้สึกว่าเฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นนะอะไร
มันไม่เฮ้ยมันไม่กระดุกกระดิกว่าเราก็เอามือไปอย่างเงี้ย
ว่าทุกเช้าทำไมถึงขั้นต้องมาเช็คกัน
ทุกเช้าทุกเช้าเลยแต่ถ้าเขากระดุกกระดิกปั๊บแสดงว่าเขา
พี่มดมีเช็คพี่หม่ำ
ฮะ
พี่หม่ำมาเช็คพี่มดพี่มดมีเช็คพี่หม่ำ
อันนี้เป็นคนพลิกตัวบ่อย นอนอยู่แค่2 ท่านอนหงายแบบนี้ไม่ได้ แต่นอนตะแคงนี้กับตะแคงนี้แต่นอนนี่ได้ไม่เกินสักครึ่งชั่วโมงก็ต้องเปลี่ยนท่า
แล้วพี่มามีเตือนพี่มดไหมครับว่าหยุดเบาๆเรื่องแอลกอฮอล์หน่อย
เตือนมันไม่ได้หรอก เดี๋ยวมาด่าเอา
อ่ะแล้วพี่มดเตือนพี่หม่ำไหม
เขาก็เตือน
อ่ะ
แต่เขาไม่ได้แรงเหมือนพี่ไม่แรงเหมือนผม
การมีไวรัสแบบนี้ในร่างกายอะ มันช่วยดึงสติเรียกสติเรายังไงบ้างในการใช้ชีวิต
มันจะคิดขึ้นไง คิดบางทีคิดนะ เฮ้ยกูจะอยู่ถึง20 ปีกูอยากเห็นงานแต่งหลานกูมาบางทีมันคิดนะเฮ้ยกูต้องอยู่ให้ได้เหรออยู่ได้เนี่ยก็ซอฟๆถ้า20 ปีแล้วหลานคนโตอายุ28แล้วถ้ายังไม่แต่งงานแต่ว่ากูต้องตายก่อนแล้วล่ะ
ก็แสดงว่าอยากเห็นหลานแต่งงาน
อยากเห็นแต่งงานอยากจูงหลานหาเจ้าบ่าว
อยากเห็นหลาน
เฮ้ย
มัน
อันนี้มีคุยถึงไหม
มันสร้างความ
ก็คุยทุกวันกับหลานไม่เพิ่งเจอกัน2 วันเนี่ย เขา เอากระดาษอวยพรล่วงหน้าเพราะว่าการ์ดล่วงหน้าเพราะว่านี่ไม่อยู่ไป เที่ยววันเกิดตัวเองไงเขาว่าสองคนคนเล็กมาก่อนเลย Happy birthday ผู้ชิดเฟิร์ชอะไรก็ไม่รู้ เชื่อภาษาอังกฤษทั้งสองคนเลย เข้ามาบางทีก็น้ำตาจะไหล เขาพูดภาษาอังกฤษเปี้ยแบบ
ไปเลยไปเลยอ่ะ
ทั้งพี่ทั้งน้องอ่ะใช่
แล้วก็ซึ้งด้วยแล้วก็ซึ้งด้วย
ฟังไม่รู้เรื่องอะไรมันเรื่องอะไรล่ะ
ไม่แต่เราต้องบอกเรา
แต่ว่าเอ็มมาแปลให้ฟัง ว่ามันคืนนี้รักตาตานะรักคุณตานะคุณตาแข็งแรงนะคุณตารวยๆนะรวยๆแล้วก็อะไรมาซื้อคือเอาตังค์มาให้หนูนะ อย่างเงี้ย
ไม่ห่วงหลานเหรอคะ
หมายถึง
บางคนไม่อยากให้แต่งงานไม่อยากให้
หลายคนเขาแบบ แต่เมื่อกี้พี่หม่ำบอกว่าแบบ
มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ จะไปแยกอย่างนั้นเลยมันถึงวันมันก็ต้องมีครอบมีครัวเขาก็ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่เลยอีกวันหนึ่งอ่ะก็เหมือนกันเนี่ยเหมือนเอ็มนี่แหละ มีครอบครัวก็แยกบ้านแยกช่องแล้ว
เห็นว่าทำแผนเรื่องแบ่งมรดกแบ่งอะไรไว้เลยเหรอคะพี่หม่ำการวางแผนชีวิต
เพราะมันเริ่มทำแล้ว เริ่มทำแล้วจะได้เป็นสัดเป็นส่วนกัน ไม่อยากเห็นลูกตีกันฆ่ากัน
แบ่งให้ชัดเจนเลย
ง่ายๆ ชัดเจนเลย ก็ มี10 บาทก็ ลูกเอาไปคนละ4 บาท สองคนเป็น8 บาทเหลือ2 บาทเก็บเอาไว้ให้เมีย แต่ถ้าเมียตายก่อนก็เป็นของกู2 บาท จบกันแค่นี้
แต่ก็แบ่งกันลงตัวลูก
ลงตัวแล้ว
ลูกสองคนแบ่งกันเท่าๆกัน
เท่ากันคนละ4 บาท
ให้เยอะเลย
ถ้ามี 10 บาทนะคนละ4 บาทเหลือไว้2 บาทเอาไว้ให้เมียถ้าเมียตายก่อน2 บาทเป็นของผมแต่ถ้าผมตายปั๊บแบ่งกันอีกคนละบาท มีอยู่2 บาทแบ่งอีกคนละบาทจบ
หม่ำไม่ได้เครียดใช่ไหมเพราะว่าพอเป็นข่าว
ง่าย ไม่
แฟนคลับเครียดกันมากเลยเหมือนกันเป็นห่วง
ห่วง
เปล่า
พี่หรือเปล่าเป็นห่วงมาก
ไม่ ยังปกติ ยังสบายสบาย
เพราะว่าแบบหลายๆคนก็แบบตกใจด้วยค่ะ
ไม่ ปกติ
เพราะว่าช่วงนี้ก็คือแบบมีข่าวเรื่องของแบบโรคอะไรอย่างเงี้ยเยอะหลายคนก็เลยห่วงว่าแบบ
หมอดูว่าจะตายเพราะอุบัติเหตุก็เลยไม่ค่อยออกจากบ้านเท่าไหร่
นี่เรื่องจริงเหรอพี่หม่ำหมอดูทายอย่างนั้นจริงๆเหรอ
เชื่อผมเหรอ
อีกนิดเดียวจะเชื่อแล้วอีกนิดเดียว
เนี่ย
นี่เด็กเชื่อแล้ว
หมอ ก็บอกว่าไม่ตายเพราะโรคพวกนี้ตายเพราะอุบัติเหตุ ทีนี้อยู่ในบ้านก็ไม่ค่อยปลอดภัยแล้วถ้ามีแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวไหมกูต้องตายแน่ๆแหละทีนี้ มันจะต้องมาแรงกว่าเดิมอีก
พี่หม่ำกลัวเรื่องพวกนี้ไหมคะหรือว่าเราเข้าใจที่จะ
ผม ไม่กลัว บางทีไปงานพวกเพื่อนฝูงตลกตายเนี่ยก็นั่งนึกเหมือนกันนะล่าสุดไปงานไอ้ฉีเนี่ย ก่อนหน้านั้นก็คือยายชาแล้วก็มาไอ้ฉีก็นั่งปลงเหมือนกันนะนั่งขับรถมาเมื่อไหร่จะเป็นคิวของกูวะ บางทีก็คิดนะปลงเหมือนกันนะเมื่อไหร่จะเป็นคิวของกูวะ ก็นั่งคิดอ่ะ นั่งคิดอ่ะแต่มันก็คือตายอ่ะ ผมว่า คนตายก็คือคนนอนหลับแล้วนอนหลับไป
แต่เราก็คือเรา
แต่เหมือนพี่หม่ำก็เตรียม
แข็งแรง
เจี๊ยบก็ต้อง
พร้อมนะทำใจเตรียมพร้อม
มันหนีไม่พ้นหรอกมันไม่แน่ผมอาจจะไม่ไปก็ได้คุณอาจจะไปก่อนผมก็ได้
มันไม่แน่นอนไม่
มันไม่แน่
ไม่แน่มัน
แน่นอน
มัน
ไม่แน่
ใช่
ไม่แน่
แต่พี่หม่ำห่วงไหมคะตอนนี้คือแบบว่าหรือว่าเคลียร์ทุกอย่างได้แล้ว
ตอนนี้ไม่ได้ห่วงแต่เมีย ถ้าเราตายนะจะห่วงเมียเมียจะอยู่ยังไงเมียจะเหงาไหม
อ๋อ
แต่รู้สึกได้เลยว่า เมียจะต้องผอมแน่ เขาจะไม่ น่าจะไม่กินข้าวกินปลาคิดถึงผัว เชื่อเหอะอย่าว่าแต่ถ้ามันตายก่อนผมก็คงเป็นแบบนั้นแหละ คนมันเคยนอนกอดกันทุกคืน แล้วตื่นมาแล้วไม่มีเมียอยู่ไม่มีผัวอยู่ เอ้าเหมือนกันนะคนใกล้ชิดกันเนี่ยเอาแบบญาติเราที่มัน คุกคีด้วยกันเนี่ยเราก็ใจเสียนะเคย นั่งหยอกมันนั่งแหย่มันนั่งเล่นกับมันเนี่ยพอวันหนึ่งแล้วมันไม่อยู่เนี่ย ก็ต้องทำใจกันให้ได้แหละ
พอเราก่อนนี้เรายิ่งต้องแบบทำให้พี่พศรู้ว่าเฮ้ยพี่หม่ำเรารักมากๆเรารักเมียมากอย่างนี้ทุกวันเลยป่ะให้รู้สึกว่า
มันก็
วันเวลามัน
เข้าบ้านไปไม่ก็ได้พูดหรอกเอาหูหนวกตาบอดไปเดี๋ยวทะเลาะกันเปล่าๆมันก็พูดมันไปเรื่อยเปื่อยเลยเรื่องเก่าๆมันก็พูดซ้ำๆซากๆนั่นแหละ
ค่าทุกวัน
บางทีเราก็รำคาญ ก็เข้าบ้านก็หูหนวกตาบอดไปก็จบไม่มีอะไร
เพราะหลายคนชอบแซวว่าแบบ
ก็เรื่องนี้แหละเรื่องเชียงรายเนี่ยมันก็พูดไม่จบอยู่เนี่ย พูดอยู่เนี่ย ก็พูดอยู่ไม่จบอ่ะ
เราคนคิดว่าเฮ้ย
เรื่องจริง
ยิ่งถ้ามีละครมีเป็นเมียน้อยเมียหลวงนะ มีโอ้โหนั่นแหละโลกบรรลัยเลยในบ้านหลังนั้นนะ
เอาวกมันจะวกเข้าไป
แปลเดี๋ยวนะแปลว่า
มันจะว่า ถ้าเขาดูละครเกี่ยวกับพวกเนี้ยเกี่ยวกับพวกเมียน้อยเมียหลวงเนี่ยที่ผัวมีเมียหลายคนเนี่ย
พูดถึงเลย
สักพักหนึ่งเรานั่งอยู่โต๊ะนู่นโต๊ะกับในห้องกับไอ้ห้องครัวนั่งอยู่ห้องครัวมันยังหันมา
อิน
อิน
เมื่อเดือนสองเดือนที่แล้วมันเป็น topic เลยนะคะ
ว่า
เรื่องของการที่แบบ
โลกสองใบ
โลกสองใบนอกใจที่หม่ำ
อยู่ยากไหมอยู่ยากไหมช่วงนั้น
มันก็ เมื่อ30 ปีที่แล้วมันก็อยู่ยากนั่นแหละแต่ถ้าพูดถึง30 ปีนะมันเป็นวัยที่กำลังคะนองไง มันก็เราไม่ได้คิดอะไรสนุกไปเรื่อยเลยลืมลูกลืมเมียไปแต่พอมาคิดได้อีกทีมันก็ วัยนึง เดี๋ยวมันก็รู้ของมันเองแหละเช่นผมบางทีมันอาจจะไม่ได้บังภูเขาหรอกตัวมึงเองแหละบังภูเขาเอง
นะคะ
ครับครับครับ